ล้างความ วันนี้จุดให้หนาหรือนะ กู ไอ้น้ำจริงๆผมคือผู้ละองค์ที่เต่าสาวลุ่มลงจนลืมหูลืมตา คุณตาเป็นหนุ่มบ้านนา หนังสือหนัง อ่านออกสบาย ถ้าคืองานหนังสือนิยายเอา
โบเลยแต่ว่า
มาไม่ไม่ได้บนเลย
วันนั้นนายเมียแล้วนั่งยาดอก
อ่าบาแต่นี่อย่าบาเลย
ไม่ตาจางเดี๋ยววันนี้ ลูกเจ้ยเลยว่าเปโรเส้นจะเก่งจะอยู่เลย
ตัวน้อยโอ้
พูดว่าเรื่องนู่นไงไปก้องจุ่มโตมาโกน
เออแล้วอย่าตัวมันมาเลย
ก้มตรงตุกยายาก็ว่างยา แต่ก้มน้องผมซื้อมาเส้นนะ
ก็เล่นกัน
เตียนตื่นได้แล้วลูก ได้แล้วลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาได้แล้ว
เดี๋ยวนอนสักนิดก่อน
เตียนลุกขึ้นเถอะลูกเดี๋ยวแม่ไปเก็บยางไม่ตันลุกขึ้นเร็ว
ออกสบาย ถ้าเคยงานนะเอาหรือยาหรือยา ยาหรือกินลูกกินกินลูกกินกินยาหรือ
เตียนตื่นได้แล้วลูกได้แล้วลุกขึ้นได้แล้วเตียน
ไม่ได้ลูกไอ้นี่ไม่ได้ไหวเคยหนุ่ยไปเล่นเกมไป
เตียนเตียนลูกเป็นเพื่อลูกวันนี้นอนกี่เจ้าจังเตียน โอ้ลูกตัวร้อนนี่ ปันเปลือลูก
แม่เตียนปวดท้องจัง
ไม่แม่แหละที่ลูก ปันเปลือมั่งงั้นเดี๋ยวแม่เรียกโป๊ป่าไปหาหมอ พี่ทีปพี่ทีป
ใช่
ป้าลูกไปหาหมอที่ลูกไม่บาย
โอ้ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดิเล่เลยยาเย็ดกังอันจะกินก่อนตั้งไม่จะได้เรื่องอยู่
เตี้ยนปันเปลือ
ท้องปวดท้อง
เตี้ยนเตี้ยนปันเปลือมั่งลูกเตี้ยน เตี้ยนปันเปลือมั่งลูก
ปวดท้องมาแต่ไม่ไหวแล้ว
เอา
เกี้ยว
มาแดงแดงมาแดงแดง
เดี๋ยวนะ ไล่บื้นเร็วดิ
เบิ้ลกับมือรือ
พี่ทีป ป้าลูกไปหาหมอตีกลับมาป้าลูกไปหาหมอตี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมว่ามาป้าลูกไปหาหมอตี
ไปโยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาแดงว่าลูกเอา เอาแดงเอา
ไปยวนป้าลูกจันไปหาหมอตีไอเตียนกายกายรุ่งเนาะ ช่วยป้าเตียนไปหาหมอตีเตียนกายขึ้นรุ่ง
ไก่คุณทุ่งเหรอ
กา
แล้วได้ดิไปทางไหนอะเหรอ เบา เบาเออ
ครับ
ป้าน้องเทียนห้าหม้อที่จะเหรอ
ครับครับ
เจ้าคุณด้วยอ่ะไอ้นี่เจ้าช่วยเหลือกันเจ้าคุณด้วย
เร็วๆน้องเร็วเร็ว
วันนี้อยู่ตรงเร็ด
โอ้เลวอ่ะตัวนี้ไปไม่เป็นนะ
กลาง
ไอ้เขี้ยวนี่ชนตุกที่นะ
อ๋อไอ้เกี้ยวนี่
เอาตามใบนะ ตามใบ
เอาไอ้คนเดี๋ยว
นี่ไว้ใจจาก
ฝากกันไปไว้ เออไอ้คน
ไม่ต้องเก็บวันนี้เต็มที่ไปเลย
มานัดเลยนะเลยนะ
ใจได้เต็มที่ไปเลยไม่ต้องคุย
ใจดีๆไว้นะใจดีๆไว้ หน้าไปบายเลยนะ หน้าไปบายเลยนะเราใจดีๆ
เรียนบัตรรู้